สวัสดีค่ะ คุณแม่ทุกท่านกลับมาพบกับเพจกวนลูกตั้งแต่อยู่ในท้อง ฝากคุณแม่ทุกท่านกดไลค์กดแชร์ใน Facebook และกด Subscribe ในช่อง YouTube ชื่อเดียวกันค่ะ กวนลูกตั้งแต่อยู่ในท้อง ในวันนี้นะคะ เราก็จะมาพูดคุยกันในเรื่องที่ว่า คุณแม่รู้สึกว่าลูกดิ้นน้อย แต่พอมาโรงพยาบาล พบว่าทารกในครรภ์ดิ้นดี แต่เจออีกหนึ่งอาการนั่นคือมีอาการท้องตึงแข็งหรือที่เรียกว่ามดลูกหดรัดตัว แล้วทำไมตอนอยู่ที่บ้าน คุณแม่ถึงรู้สึกว่าลูกเราดิ้นน้อยลงนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมามีคำตอบกันนะคะว่ามาโรงพยาบาลไม่ได้รู้สึกว่าลูกดิ้นน้อยลงนะคะ แต่กลับพบอีกหนึ่งอาการคืออาการท้องแข็งนั่นเองค่ะ ความรู้สึกนะคะเมื่อคุณแม่อยู่ที่บ้านนะคะ ถ้าคุณแม่มีอาการท้องตึงทั่วทั้งท้องนะคะ ท้องคุณแม่จะโป่งไปทั่วทั้งท้องเลยค่ะ กดตรงไหนก็จะไม่นิ่ม ทีนี้เนี่ยพอคุณแม่ท้องตึงนะคะ ความรู้สึกที่ลูกจะเคลื่อนไหวในท้องของคุณแม่ก็จะลดลงไปหรือไม่รู้สึกเลยนะคะ เพราะว่าเปลี่ยนเป็นผนังหน้าท้องที่ตึงแทน ทั้งที่จริงๆแล้วนะคะ ลูกในครรภ์ของคุณแม่อาจจะยังดิ้นปกติอยู่นะคะทำให้คุณแม่หลายๆท่านโดยเฉพาะคุณแม่ท้องแรกอาจจะกังวลว่าลูกดิ้นน้อยลงหรือลูกไม่ดิ้น เพราะว่าผนังหน้าท้องที่ตึงทำให้คุณแม่ไม่สามารถจับการเคลื่อนไหวของน้องในท้องได้ เพราะโดยปกติแล้วเวลาที่น้องดิ้นแรงๆ ดิ้นซ้ายทีขวาที เอาหลังไปชนท้องคุณแม่บ้าง เอาแขนขาชนท้องคุณแม่บ้าง คุณแม่ก็จะรู้สึกว่าท้องของคุณแม่มีการตึงด้านใดด้านหนึ่ง หรือเป็นนูนลักษณะนูนขึ้นมาตามการเคลื่อนไหวของลูก แต่เมื่อใดก็ตามที่คุณแม่มีอาการท้องตึงหรือมดลูกหดรัดตัว คุณแม่จะไม่รู้สึกถึงการเคลื่อนไหวของลูกในท้องนั่นเองค่ะ ทีนี้คุณแม่เมื่อกังวลนะคะ เป็นสิ่งที่ดีถ้าเรารู้สึกว่าลูกดิ้นน้อยลงหรือลูกไม่ดิ้นต้องมาโรงพยาบาล ไม่ว่าจะดิ้นน้อยลงจริง หรือเป็นอาการที่เกิดจากการหดรัดตัวของมดลูก เมื่อคุณแม่มาโรงพยาบาลแล้วนะคะ มีการติดเครื่องประเมินเสียงหัวใจทารกในครรภ์เกิดขึ้น เมื่อติดเครื่องแล้ว คุณแม่จะได้ยินเสียงหัวใจทารกที่ชัดเจน แต่อาการที่จะเจอได้นะคะ นั่นก็คือมีการตึงของมดลูกหรือว่าท้องของคุณแม่ทั่วทั้งท้องที่สม่ำเสมอ นั่นแหละค่ะ จึงเป็นสาเหตุที่เมื่อคุณแม่อยู่ที่บ้าน แล้วทำให้คุณแม่ไม่รู้สึกลูกดิ้น ทีนี้คุณแม่หลายท่านอาจจะเกิดคำถามว่าแล้วแบบเนี้ยแม่ต้องมาโรงพยาบาลหรือไม่สำคัญเลยนะคะเรื่องการนับลูกดิ้นเป็นสิ่งสำคัญเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณแม่เป็นมอนิเตอร์ที่ดีที่สุดของลูกถ้ารู้สึกว่าลูกดิ้นน้อยลงนะคะไม่เป็นไปตามการนับจำนวนครั้งในการดิ้นของทารกในครรภ์นะคะหรือรู้สึกว่าลูกไม่ดิ้นต้องมาโรงพยาบาลทันทีนะคะทีนี้เนี่ยถ้ามาโรงพยาบาลแล้วลูกดิ้นดีแต่เรารู้สาเหตุและว่าจริงๆแล้วเนี่ยมาจากการหดรัดตัวของมดลูกหน้าท้องเราตึงเราเลยไม่รู้สึกว่าลูกดิ้น คุณหมอนะคะก็จะมีแผนการรักษาในเรื่องของมดลูกหดรัดตัวถ้าในกรณีหดรัดตัวก่อนกำหนดก็อาจจะให้ยาคลายมดลูกแต่ถ้าอายุครรภ์ครบกำหนดแล้วถ้าปากมดลูกเปิดก็อาจจะพิจารณาให้คลอดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณแม่รู้สึกลูกไม่ดิ้นต้องมาโรงพยาบาลเลยแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนึงว่าจริงๆแล้วลูกไม่ดิ้นจริงๆหรือมีสาเหตุอื่นที่ทำให้ความรู้สึกของคุณแม่ต่อการดิ้นของน้องลดลงนั่นเองค่ะ ถ้าหากว่าข้อมูลนี้เป็นประโยชน์ต่อคุณแม่ฝากคุณแม่แชร์ข้อมูลนี้ให้กับคุณแม่ท่านอื่นๆด้วยนะคะสวัสดีค่ะ